สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับ บรรยากาศดีตอนเช้าๆ วันนี้ผมก็เลยขออนุญาต FC ทุกท่านนะครับ มานำเสนอ กล้วยไม้อีกสกุลหนึ่งนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้ ที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ ก็คือ กล้วยไม้สกุล ไอยเรศนะครับ ไอยเรศกอนี้นะครับ ผมก็ได้มานะครับ แล้วก็ นำมาติด แผ่นไม้นะครับ เป็นกอใหญ่ เขากำลังแทงช่อดอกนะครับ ไอยเรศเป็นพืช กล้วยไม้นะครับ คล้ายๆกับสกุลช้างนะครับ เป็นไม้ล่าอากาศ แต่ใบเขาก็จะเรียวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ ตอนนี้นะครับไอยเรศกอนี้ก็กำลังจะเริ่ม แทงช่อดอกนะครับ แทงช่อดอก ช่วงที่เขาแทงช่อดอกก็จะเป็นช่วงประมาณ เมษาพฤษภานี้นะครับ ดอกเขาก็จะเป็นลักษณะนะครับ เป็น พวงยาวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่บานเต็มที่นะครับท่านผู้ชม ยังไม่บานเต็มที่นะครับ ก็จะเป็นพวงยาวๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ยาวกว่าช้างนะครับ ยาวมากเลยนะครับ ใบนะครับเขาก็จะเป็นใบลักษณะเรียวๆนะครับเรียว เรียวเป็นลักษณะล่าอากาศนะครับเรียว การเลี้ยงดูก็คือชอบแสงลำไรนะครับ ชอบแสงลำไร ไม่ชอบแสงมากเท่าไหร่นะครับ คล้ายๆกับช้างเลยครับ การเลี้ยงดูท่านผู้ชม ส่วน กอนี้นะครับก็เป็นอีกกอหนึ่งที่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ เลี้ยงไว้ที่บ้านกับใต้ร่มไม้นะครับ ใต้ร่มไม้ที่โดนแสงช่วงเช้า ติดกับแผ่นไม้นะครับ โดยอาศัยก็คือ อันนี้รากของเขานะครับ ก็จะเดินปกติไปอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม นะครับ รากเขาก็จะ ออกไปนะครับ แต่ผมใช้ กระเช้าสีดาแห้งนะครับ รอง นะครับรองไว้เพื่อให้ เก็บความชื้นให้รากเขาได้เดินได้ดีนะครับท่านผู้ชม กอนี้ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับที่สมบูรณ์นะครับ แผ่นไม้นะครับ ผมก็ใช้ลวดนะครับล็อกไว้ที่ต้นไม้นะครับ กอนี้ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับที่สมบูรณ์นะครับ ที่สมบูรณ์สวยงามนะครับ กำลังแทงช่อดอก ช่อดอกที่สวยงามนะครับ ก็น่าจะประมาณเกือบ10ช่อได้นะครับท่านผู้ชม เกือบ10ช่อได้ ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไอยเรศ นะครับ นะครับกอนี้ก็ใหญ่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เลี้ยงไว้นะครับที่บ้าน ช่อนี้ก็กำลังจะ ตูมๆนะครับ ยาวเกือบ30 เซนนะครับหรือ40 เซนติเมตรได้เลยนะครับช่อของเขานะครับ ก็เราเลี้ยงนะครับกล้วยไม้หลายๆสายพันธุ์นะครับ ให้เขาสลับกันออกดอกให้เราได้ชมนะครับ ช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นช้างนะครับ ช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นพวกเอื้องต่างๆพวก ม่อนไข่พวก เอื้องคำนะครับหรือแม้กระทั่งไอยเรศนะครับกรณี การดูแลก็เหมือนกับช้างทุกประการครับท่านผู้ชม ก็คือ ให้น้ำนะครับให้ปุ๋ยแล้วก็แสงแดด นะครับ แต่พวกนี้เขาก็ไม่ต้องการ แฉะมากนะครับเขาเป็นรากอากาศนะครับเขาก็ ต้องการความโปร่งนะครับความโปร่ง นะครับอยู่กับพื้นที่ที่มันอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ แล้วก็น้ำนะครับปุ๋ยก็ฉีดสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับพวกปุ๋ยสูตรเสมอต่างๆนะครับผมก็เลย ขออนุญาตนำเสนอนะครับไอยเรศกอนี้นะครับเป็นกออีกกอหนึ่ง นะครับ ที่สวยงาม ที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ บางทีเราเลี้ยงนะครับเราก็เพลิดเพลินนะครับช่วงเช้าๆยิ่งแดดอ่อนๆ กล้วยไม้ของเราก็ได้รับแสงแดด ที่สมบูรณ์นะครับได้รับแสงแดดที่ดีนะครับเขาก็จะแตกยอดนะครับ แตกกอ อย่างกอนี้นะครับก็ติดแผ่นไม้นะครับแผ่นไม้ก็ใหญ่นะครับเป็นกอใหญ่ ก็ถ้าเกิดเขาโตไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็น ช่อเขาจะเริ่มเยอะนะครับ สวยงามสมบูรณ์เวลาเขาออกมานี่เขาออกดอก ทีละปีหรือต่อปีเนี่ยบางทีถ้าเกิดเขากอใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับ ดอกเขาก็จะเต็มก็จะฟูสวยงามนะครับท่านผู้ชม ผมถึงเลี้ยงไม้ลักษณะคือกอก็คือกอนะครับกอ เป็นลักษณะกอผมชอบเป็นแบบกอนะครับเพราะว่าดูมันสมบูรณ์มันใหญ่แล้วเวลามันออกดอกเนี่ย มันจะสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ช่วงเช้าๆนะครับบรรยากาศดีช่วงนี้ก็ เป็นวันที่ เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ เราได้มาชมกล้วยไม้นะครับมาดูแลกล้วยไม้ของเรา มีการให้ปุ๋ยนะครับดูแลเขาให้สมบูรณ์นะครับ ให้เขาได้พร้อมที่จะออกดอก ให้เราได้ชมนะครับกล้วยไม้เนี่ยเวลาเขาออกดอกนะครับออกปีละครั้งนะครับท่านผู้ชม ปีละครั้งเพราะฉะนั้นก็คือคนเลี้ยงเนี่ยเราต้องดูแลเขาพอสมควรนะครับดูแล กว่าเขาจะผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาพร้อมที่ออกดอกให้เราได้ชมเนี่ยนะครับก็ใช้เวลา1 ปีนะครับ ก็ถือว่า เขาออกดอกนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับกับการรอคอยนะครับ แล้วก็เป็นประสบความสำเร็จกับคนที่เลี้ยงกล้วยไม้นะครับ ถือว่า ท่านเลี้ยงกล้วยไม้แล้วนะครับหนึ่งต้นสมบูรณ์รากเดิน สมบูรณ์ แล้วก็ออกดอกเนี่ยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงกล้วยไม้นะครับ ทำให้เราได้ชมดอกกล้วยไม้ที่เราเลี้ยงมีความสุขนะครับ เห็นเขาออกดอก สวยงามให้เราได้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยขออนุญาต FC ทุกท่านนะครับนำเสนอนะครับ กล้วยไม้สกุลอีกสกุลหนึ่งนะครับ ที่ออกดอกสวยงามนะครับ หรือแม้กระทั่งงานกออย่างเงี้ยนะครับ ใบเขาสวยนะครับ ใบเขาสวยบางทีก็ออกยอดน้อยๆหนอนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แทงช่อดอกให้เราได้ชม ก็ถือว่า เป็น กล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ น่าเลี้ยงแล้วก็น่าสะสมไว้ที่บ้านนะครับ วันนี้บรรยากาศดี ตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆผมก็เลยขออนุญาต FC ทุกท่านนะครับ นำเสนอ กล้วยไม้ สกุล ไอยเรศ กอนี้นะครับ เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ